ที่ห้องเชียงใหม่ ชั้น 2 ศูนย์ประชุมนานาชาติเอ็มเพรส อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นายแพทย์สุทัศน์ โชตินพันธ์ รองอธิบดีกรมควบคุมโรค เปิดงานมหกรรมวิชาการป้องกันและควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบเขตสุขภาพที่ 1 ร่วมคึกร่วมสร้างขบวนการสุขภาวะล้านนา ที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 1 เชียงใหม่ ร่วมบูรณาการกับภาคีเครือข่าย จัดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 14 มกราคม 2569 เพื่อพัฒนาความร่วมมือด้านการป้องกันและควบคุมโรคตลอดจนภัยสุขภาพ รวมทั้งให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องได้พัฒนาความรู้ประสบการณ์ทางวิชาการ และเผยแพร่องค์ความรู้จากผลงานวิจัย ผลงานวิชาการที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบสู่เวทีสาธารณะ โดยมีนายศิวัฒน์ ธมิกานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 250 คน การจัดงานมหกรรมวิชาการครั้งนี้เกิดขึ้น เนื่องจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบเป็นสาเหตุสำคัญอันดับต้นๆ ของการเสียชีวิตทั่วโลก จากผลการสำรวจพฤติกรรมด้านสุขภาพของประชากรในปี 2567 ของสำนักงานสถิติแห่งชาติ พบว่าร้อยละของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นจากร้อยละ 28 ในปี 2564 เป็นร้อยละ 35.2 ในปี 2567 อีกทั้งอัตราการสูบบุหรี่ของประชากรอายุ 15 ปีขึ้นไปในเขตสุขภาพที่ 1 ในปี 2567 หลายจังหวัดยังสูงเกินเกณฑ์ระดับประเทศ ประกอบกับปัจจุบันกลยุทธ์ทางการตลาดของผู้ผลิตบุหรี่ไฟฟ้ามีหลากหลายรูปแบบที่เข้าถึงง่าย ทำให้กลุ่มเยาวชนที่ไม่เคยสูบบุหรี่ใดๆ มาก่อน อยากรู้อยากทดลอง เป็นประตูนำไปการสูบบุหรี่มวน และสารเสพติดชนิดอื่นๆ เพิ่มขึ้นด้วย ภายในงานมีการมอบโล่สถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ระดับเขตสุขภาพที่ 1 ประจำปี 2568 จำนวน 20 แห่ง และมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศจำนวน 4 รางวัล นอกจากนี้ยังมีการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับภัยเงียบผลิตภัณฑ์ยาสูบในยุคดิจิทัล บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ภัยที่คุกคามอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการบังคับใช้กฎหมายการป้องกันนักสูบหน้าใหม่ และการคัดกรองบำบัด และแนวทางการพัฒนาให้เป็นชุมชนต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนารายงาน
เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานมหกรรมวิชาการการป้องกันควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบ เขตสุขภาพที่ 1 ร่วมคึกร่วมสร้างขบวนการสุขภาวะล้านนา และขอให้การประชุมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการ ขอบคุณครับ
สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอเสียงปรบมือดังๆ อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
และความ และนี่นะคะ นี่คือสัญลักษณ์แห่งความร่วมมือด้วยกัน